หรือสัมมาทิฏฐิก็เรียก บางทีก็เรียกทิฏฐิสามัญญตาอันนี้ จะใช้ในเรื่องโลก ทิฏฐิสามัญญตาคือมีทิฏฐิเสมอกัน ไม่แก่งแย่งไม่ทะเลาะวิวาทมีความเห็นที่คล้อยตาม มีความเห็นที่ใกล้เคียงอนุโลม ความเห็นของเรามาสุดโด่งไปข้างหนึ่งพอก็เห็นอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ ปรับความเห็นให้มันกลมกลืนใกล้เคียงกัน คือไม่เอาความเห็นของตัวเป็นใหญ่ ความเห็นนั่นก็คือมาจากอารมณ์นั่นแหละอารมณ์ที่ไม่ได้อย่างใจ ใช้อารมณ์ตัวนั้นเป็นตัวตั้งหรือบางทีอารมณ์ที่คิดว่ามันถูกแล้ว แต่ว่ามันไปเผาคนอื่นอารมณ์นั้นเป็นอารมณ์ที่ทำลายตัวเองทำลายคนอื่น อารมณ์นั้นที่เราแสดงทิฏฐิออกไปบางครั้ง <coughs> อารมณ์ที่เราแสดงทิฏฐิออกไปอ่ะ มันเป็นทำให้แตกแยก ทำให้ปวดร้าวทำให้เจ็บร้าว เหมือนเรากินอะไรกินมันๆกินหวานๆกินเค็มๆก็มันจะปวดร้าวกรามนี่ ปวดร้าวหัวนี่ ปวดร้าวไหล่นี่ เรียกว่ามันอุดตันหมดเลยนี่ นี่คือทิฏฐิทิฏฐิก็เหมือนสิ่งแปลกปลอมที่มันเข้าไปในใจ ในใจตัวเองก็แตกร้าวแตกร้าวกับ คนรัก คนเรารักก็แตกร้าวระดับประเทศก็แตกร้าวระดับครอบครัวก็แตกร้าวระดับสามีภรรยาก็แตกร้าว เรื่องทิฏฐิ <coughs> มันจะทำให้แตกร้าว ทิฏฐิคือความเห็นของเราที่ว่าถูกถูกบางทีถือถือแต่มันผิด พอถือผิด มันก็เกิดการแตกร้าว ถ้าถือถูกเป็นไง มันเหมือนรอยที่บ้านที่เขาก่อสร้างเนี่ยมันมีรอยปูนที่แตกร้าวเขาจะมี เขาจะมีปูนที่ยาแนว ประสาน ประสานการแตกร้าว แต่โลกเราชอบการแตกร้าวแตกร้าวมันเกิดจากอะไร มันเกิดจากความร้อนมันเกิดจาก การเกาะกันไม่สนิทของเนื้อปูน เนื้อปูนที่เข้ากันไม่สนิทบางทีมันเกี่ยวกับปูนหมดอายุ หรือการหดตัวของปูนหรือการร้อน มันจะแตกร้าว คนเราก็เช่นเดียวกันมันร้อนเนี่ยมันจะแตกร้าว ใจร้อนจะแตกร้าว อารมณ์ร้อนจะแตกร้าวอารมณ์เย็น เราสังเกตดูที่ไหนเย็นๆนะมันเย็นมันมีน้ำอยู่ข้างล่างมันชุ่ม บ้านมันไม่ค่อยแตก ที่ไหนที่แตกร้าวแปลว่าดินที่นั่นแตกระแหง มันจะแตกร้าวประจำเลยแถวแถวบ้านโจทย์ในบางที่เนี่ย พื้นดินเขาแถวแถวนั้นน่ะมันเป็นดินเหนียวพอหน้าแล้งมันจะแตกแยะ บ้านหนองกระทุ่มนี่ก็ใช่ พื้นมันจะแตกง่าย เพราะดินน่ะมันแยกตัวง่ายมันแห้งพอแห้งปุ๊บจะแยกเลย มันหดตัว มันไม่เหมือนดินทราย มันไม่เหมือนกับที่ลูกลังพวกนี้มันจะอยู่ตัวมันไม่ค่อยแตกร้าวมันจะอุ้มน้ำได้ดีกว่า แต่มันไม่ลึก มันจะชุ่มอยู่ยาวนาน ใจคนก็เหมือนกันได้ชุ่มด้วยเมตตาปราณี มันจะเห็นอกเห็นใจมากกว่าที่จะเผาตัวเองให้แตกร้าวร้อนรนทุรนทุรายด้วยทิฏฐิไอ้ทิฏฐิตัวนี้เนี่ยมันเป็น มิจฉาทิฏฐิ มิจฉาทิฏฐิคือความเห็นที่ผิด ความเห็นที่ผิดมันก็จะจับผิด มองแต่สิ่งที่ผิดของคนอื่น ไม่เคยมองความถูกต้องดีงาม มองความผิดแล้วก็จับผิดแล้วก็เอาทิ่มแทงในทางที่ผิด คราวนี้แตกร้าว เหมือนกับปูนที่มันแตกร้าวอยู่แล้วเราก็เอาสกัดต่อเข้าไปในรอยแตกนั่นอีก มันก็แตกร้าวเข้าไปใหญ่อีก เพราะเราไม่ได้เอาปูนยาแนวไปยาเนี่ย พอไม่เอาปูนยาแนวไปยาปุ๊บเนี่ยมันยิ่งแตกทางออกทางออก โลกสังคมประเทศชาติเคยแตกร้าวกรุงศรีอยุธยาแตกร้าวเพราะการถูกยุแย่ให้แตกร้าว กรุงทั้งหลายที่เสียส่วนมากเกิดจากแตกร้าวภายในคนภายในแตกร้าวแตกสามัคคี แตกจากความเห็นอกเห็นใจ เป็นการแข่งแย่งภายในเพราะร้าวราน ร้อนรนทุรนทุรายมันจะแตกร้าว ทิฏฐิเป็นตัวทำให้แตกร้าว สัมมาทิฏฐิทำให้ประสานสามัคคีสัมมาทิฏฐิแปลว่าไม่ถือทิฏฐิ มิจฉาทิฏฐิแปลว่าถือทิฏฐิ คนที่เข้าใจว่าเห็นถูกเห็นถูกนั่นคือผิด เราเห็นถูกเห็นถูกเห็นถูกนั่นคือผิด ถ้าเห็นผิดเห็นผิดนั่นคือถูก เออข้าพเจ้าเห็นผิดขอโทษนั่นคือถูก ข้าพเจ้าเห็นถูกเห็นถูกแล้วดันทุรังนั่นคือผิด ไอ้ผิดที่มันถือแหละมันถือถูกก็แหละมันก็ไปแตกร้าว ไอ้ความแตกร้าวตัวนี้มันเกิดจากทิฏฐิ ทิฏฐิตัวนี้มันวางไม่ลง เพราะมันถือว่าเราเป็นคนเห็นคนถืออยู่เป็นถือมัน แต่ถือมันเดียวมันก็เหนื่อยมันก็วางมันเบื่อมันหนักมันอะไอ้ทิฏฐิอะ ยิ่งถ้าสามีภรรยาด้วยแล้วนี่ทิฏฐิ ที่ต่างกันนะแตกอะ เห็นไหมทิฏฐิตอนนี้ไอ้ เห็นไหมไอ้เรื่องไอ้เรื่องอะไรสารพัดอย่างในเมืองไทยเนี่ย การบ้านการเมืองเหมือนกันเรื่องทิฏฐิครอบครัวเหมือนกันทิฏฐิ มันแตกไปหมด ในเราเองเหมือนกันถ้าไม่ระวังทิฏฐิ มันจะทำลายเราเลย ลองวางทิฏฐิและทิฏฐิที่ถูกต้องคืออะไรคือไม่ถือทิฏฐิ เห็นทิฏฐิโดยไม่ถือทิฏฐิวางทิฏฐิเห็นแล้วก็วางแต่ถ้าถือทิฏฐิถูกมันก็ถือ มันถือกองไฟไว้มันถือไฟทวนลมมันถือไฟคราวนี้มันไหม้ไหม้ไหม้เหมือนธูปเห็นไหมเนี่ย ถ้าเราถือถือถือมันจะไหม้มาถึงมือเราเลย ที่เราถือถือถูกมัน ถ้าเข้าใจโอ้ผมถือผิดขอโทษ คนนั้นเห็นถูก คนที่ว่าถือผิดแล้วขอโทษแล้ววางผิดนั่นคือถูก คนถือถูกและถือถูกนั่นคือผิด ทิฏฐิมันจะเป็นอย่างนี้ ทิฏฐิสามัญญตาแปลว่าไม่ถือรั้นดันทุรัง แล้วก็วางได้ วางทิฏฐิตลอดเวลาเห็นทิฏฐิเห็นตามเป็นจริงแล้วก็วางความจริงนั้นเสีย ความจริงมันคืออะไรล่ะความจริงคือสิ่งที่ต้องถือต้องวางไม่ใช่ถือความจริงไม่ใช่สิ่งที่ต้องถือไงสิ่งที่ต้องถือไม่ใช่ความจริง สิ่งที่ถือผิดทั้งหมด ถืออะไรผิดทั้งหมดถือรูปว่าเป็นเราผิดเพราะรูปังอนัตตา รูปไม่ใช่เรา ถ้าถือสุขทุกข์ว่าเป็นเราผิด เพราะเวทนาอนัตตา ถ้าถือว่าจำเราจำได้เป็นเราผิด ความจำเป็นอนัตตา ถ้าถือเรานึกคิดปรุงแต่งเป็นเราผิด สังขารนึกคิดปรุงแต่งเป็นอนัตตาถ้าถือว่ารู้เป็นเราผิด วิญญาณังอนัตตา เห็นไหม ถืออย่างนี้ผิดหมดเลย ที่เราถืออยู่นะผิดหมดเลย เราถือว่าเราเห็นรูปใช่ไหมรูปเป็นเราผิด รูปังอนัตตารูปทั้งหลายเป็นอนัตตาไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราถ้าเห็นอย่างนี้ถูก เห็นถูกอะไรรูปทั้งหลายไม่ควรยึดมั่นถือมั่น นี่มาชั้นสูงเลย ชั้นต่ำก็ได้ชั้นสูงก็ได้ชั้นกลางก็ได้ชั้นอะไรก็ได้ เดี๋ยวก็เห็นกันอยู่ ไอ้ที่ประเพณีจึงจึงจึงที่จะเอากันนี่แค่คนจะเอากันนี่แหละ ก็พูดนะมัน จะเอากัน รู้จักไหมต้องวางทิฏฐิ ตอนสูจะเอากันตอนนี้จะเอากันใหม่ๆสูวางทิฏฐิเพราะ สูจะเอานี่ไอ้ตัวจะเอานี่มันทำให้ไม่มีทิฏฐิ เชื่อไหมว่าหนุ่มสาวจะเอากันไม่มีทิฏฐิ ผู้หญิงมีทิฏฐิไหม ผู้ชายมีทิฏฐิไหม เขาหาพ่อแม่เขาอย่างเรียบร้อยเลยไหมที่ตอนจะเอาลูกสาวเขา ตอนจะเอาพ่อจะเอาลูกชายเขาอ่อนนบไหม ลูกกับไพ่อ่อนมดใช่ไหมพอเขาไปแล้วขู่แม่ผัวแกะแกะพ่อผัวผัวไปแกะ ตอนจะเอาลูกสาวเขาอ่อนน้อม คุกเข่าเข้าไปเลยจะเอาล่ะ แต่ตอนได้แล้วเตะพ่อตาด่าแม่ยาย ขาเอาสมบัติ เห็นไหมอีตอนที่มันจะอยากเนี่ยมันจะวางทิฏฐิ ไอ้วางทิฏฐิแบบนี้มันวางมีผลประโยชน์ทับซ้อนไม่ใช่ถูกต้องอ่ะ ถูกไหมที่พูดเนี่ย แล้วเคยบอกกันไหมว่าสู จะเอากันสูวางทิฏฐิแต่สูวางแล้วมาถือใหม่นะพอได้เดือนสองเดือนสูก็ถือแล้ว สูจะเอาลูกกู สูก็น้อมเข้ามาหากูอย่างดี แต่พอสูได้แล้ว สูเตะกู นั่นคือทิฏฐิแต่ตอนที่มันจะเอามันวางทิฏฐิมันวางทิฏฐิเพราะมีผลประโยชน์ทับซ้อน ไม่ถูกต้อง วางทิฏฐิโดยไม่ถือทิฏฐิจึงไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อนถูก แต่ถ้าถือทิฏฐิ แล้ววางทิฏฐิแบบมีผลประโยชน์อันนี้ไม่จริงใจ คนไม่จริงใจ คนจริงใจเขาจะไม่ถือทิฏฐิโดยเป็นทิฏฐิ แต่คนไม่จริงใจ จะวางทิฏฐิอย่างเช่นจะมายืมเงินเรานี่โอ้ยอ่อนน้อมถ่อมตนพูดดีดีไม่มีทิฏฐิอะไรเลย แต่พอเอาเงินไปแล้วอย่าฝันทิฏฐิมันจะขึ้นเลย อย่างนี้ไม่จริงใจในโลกจะเป็นอย่างนี้ตลบตะแลงตอแหลอย่างนี้จึงได้โลกที่ หลอกลวง ไม่วางทิฏฐิอย่างแท้จริง ไม่วางวางทิฏฐิอย่างแท้จริงคือไม่ถือทิฏฐิ เห็นทิฏฐิทั้งหลายสักแต่ว่าความเห็นเห็นสักแต่ว่าเห็นรู้สักแต่ว่ารู้เข้าใจสักแต่ว่าเข้าใจแล้ววาง อันนี้คือสัมมาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐิในแง่ของพระศาสนาคือเห็นตามเป็นจริงเหมือนน้ำมันจะไหลตามเป็นจริงไม่ไปเอามือขวางมัน เออมันจะไปของมันอย่างนั้นแหละอารมณ์ก็เช่นเดียวกันถือมันก็ไม่อยู่หรอก จะถือว่ามันอยู่มันก็ไม่อยู่ทิฏฐิมันก็ไม่อยู่ ทิฏฐุปาทานตัวนี้แรง มันจะยึดถือความเห็นว่าเป็นเราเนี่ย เราเนี่ยแน่เราเนี่ยเก่งเราเนี่ยเหนือ ไอ้ทิฏฐิตัวนี้มันจะถือด้วย มันเป็นทิฏฐุปาทาน ทิฏฐิมันเห็นอยู่แล้วมันยังมีตัวไปถืออีกตัวหนึ่ง ถ้าถือแล้วอยากด้วยทิฏฐิกับอยากผสมกัน อยากผสมทิฏฐิ แล้วไปถืออยากไปถือทิฏฐิ หนาสามชั้น หนึ่งถือทิฏฐิที่เห็น สองถืออยากที่ทิฏฐิเห็น สามไปถือว่าทิฏฐิเราเห็นแล้วไปถืออยากที่เราอยากเห็นนะ มันจะถือสามรอบเลยคราวนี้ จึงหนาขึ้น เพราะมันถืออย่างเงี้ย และถือประเพณีรีตองที่ทำ ต้องทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ทำอย่างนั้นทำอย่างนั้น ไอ้นี่ศีลปปรามาสสักกาทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลปรามาสมันจะลูบคลำเลยพิธีกรรมต้องอย่างนั้นอย่างนั้นต้องแห่อย่างนั้นนี้ อะไร อาส เอ่ออะไรกั้นเงินกั้นทองเขานะถ้าพระไอ้ตาไอ้เจ้าทองหายก็เรียกอะไร ไม่เคยไปหลวงก็จะที ประตูเงินประตูทอง ว่าอย่างนั้นเลย ดูมันทิฏฐิทั้งนั้นว่ากันเองทั้งหมด หลอกกันทั้งนั้น คือเป็นทิฏฐิที่แสดงต้องอย่างนี้อย่างนี้ เราจะเห็นทิฏฐิอย่างแรงเลยในการแต่งเนี่ยเจ้าพิธีก็จะต้องทำอย่างนั้นนะผู้หญิงต้องทำอย่างนี้ผู้ชายต้องทำอย่างนี้ไอ้ไอ้หอของต้องวางอย่างนี้เดินอย่างนี้อะไรเงี้ย ทิฏฐิทั้งนั้น ว่าเองทั้งหมด ทำอย่างนี้อีนางมึงต้องจับทัพพีอยู่บนจะใส่บาตรพระมึงจะได้ข่มผัวมึงไอ้นายมึงต้องเอามือไว้เหนือเมียมึงมึงจะได้ข่มเมียมึง ไปสอนเนี่ยมันมีทิฏฐิต่อกัน คนใหญ่ไม่ที่หลอดพวกบ้าพวกนี้ ไปเที่ยวหลอกให้ลูกหลานมันทะเลาะกันน่ะ เริ่มเริ่มก็สอนให้มันทิฏฐิต่อกันแล้ว ดูดิ อันนี้แหละเป็นเป็นทิฏฐุปาทานที่โลกสอนกันมาเป็นอัตตุปาทานอัตตากูนี่แหละเว้ยไม่ธรรมดาเว้ยมึงรู้ไหมกูเป็นใครฮึมึงรู้ไหมกูเป็นผัวมึงตรงนั้นกูเป็นพ่อมึงตรงนั้นมึงอย่าหล่อและเลาะและกับกูนะว่า ไอ้สันใหญ่ ไอ้สันพองขน ดูดิมันน่ากลัวแม่โมเนี่ยมันอยู่กับใครมันก็เบ่งเหมือนกับพวกนี้อั้นตดไป มันตด มันอั้นลมแก๊สอยู่ในกระเพาะลำไส้มันจะพอง นะ พอเรือออกมาเหม็นตดออกไปก็เหม็น พวกทิฏฐิจะเหมือนกับอั้นลมตดเหมือนแก๊สกดอยู่ในกระเพาะลำไส้มาก ต้องกินยาอะไรนะ อ่ายาธาตุน้ำขาวตากระต่ายบินเลย <laughs> ถ้าเสริม ยาธาตุน้ำขาวตากระต่ายบินมันจะแก้ทิฏฐิแก้ลมพองได้ ดีไหม อาจารย์จำอาจารย์ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะทิฏฐิมันน่าดูนะดูเขหัวมัน มันไม่ธรรมดานะหมอนี่นะ ถ้าเรารู้จักมันแล้วมันหลอกคนนี่เก่งจริงๆไอ้เจ้าทิฏฐิเนี่ย ต้องทำอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นอีพ่อเก่งใหญ่อะถ้าพิธีกรรมเจ้าตำรับตาเจียมเจ้าพ่อเก่งใหญ่ไอ้เจื้อเจ้าพ่อเก่งใหญ่พิธีตาแสงโตเก่งใหญ่ใช่ไหมงานศพต้องวางอย่างนั้นต้องเอาผ้ามาวางอย่างนี้สายสิญจน์วางอย่างนั้นพันนี่รอบสามรอบอย่างนี้ เอาน้ำมนต์ทำอย่างนี้เอาไอ้นี่ใส่ไปในบาตรน้ำมนต์เอาสมปล่อยเข้าไปเอามะกรูดเข้าไปใส่เข้าไป ให้คู่บ่าวสาวมามา มานางมาเงยหน้าขึ้นลูกเอาจิ้มนาอย่างนี้นะเอาอะไรเอาอะไรนะป้ายหัวน่ะเอาแป้งมันไงไปป้ายหัวลูก จิ้มจิ้มบับบับบับเนี่ยตบผัวไป เขาหมายหัวว่าเมียกูเด้อเขาหมายหัวผัวกูเน้อเขาหมายหัวไว้มึงจะต้องเป็นทาสกูตลอดชีวิตเน้อว่างี้ กูขู่มึงมึงก็เฉยเน้อแต่ผัวขู่เมียหมายหัวไว้คือจะไว้ขู่กัน แต่ผัวไว้ขู่เมียเมียไว้ขู่ผัวเนี่ยที่หมายหัวเนี่ยน่ะเข้าใจว่าอื่นแล้วเนาะเข้าใจว่าเอาแป้งมันใส่หัวแหละเนาะดีใจเนาะสาธุวันนี้สมน้ำหน้า โง่นะ เขาเอาทิฏฐิใส่หัวกันหมายหัวไว้เจียวไว้ข่มกันนะ เอาแล้วก้มหน้ามาลูกก้มหน้ามาให้เขาเจิมให้ ตบหัวไป ทำเล่นน้ำหัวมันแหละ เก่งจริงๆ เขาหาลากพวกนี้นะเอากันไม่ได้ เสือไหนเล็กน้อยเอากัน เท่าทิฏฐิเท่าทิฏฐิเท่าตัณหากลุ่มนี้นะ ถึงเท่าแล้วเราเอาไม่ได้เสือเล็กน้อยสูเอาวะเอาวะเอาเว้ยลูกเขยกองยาว เออ มันน่ะหัวเราะไอ้วันนี้นะวันเขาเอากันถึงถึงมันเอากันตั้งนานแล้ว โอ้สูไม่รู้งี้ อาจารย์ไม่ได้งึดโดก ไม่ได้ก็เขาดอกไปบอก ไม่ไปโดก โอ้ ทิฏฐิอะไรเห็นแต่เติมมันน่าดูวะแล้วขำนะ ไปเลย เดี๋ยวก็มาปวดหัวเด็กว่าจักอะไรพูดกันไม่รู้เรื่องเลย กูแก้แก้แก้ เดี๋ยวก็มาฟ้องอาจารย์อีก กูขี้ขานสอนกูเมื่อยกู อะไรก็ไม่พ้นกู ไปรดน้ำมนต์รอยวัดก็ไป เบื่อไว้ด้วยนะเถอะ แล้วพอ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณีโชติรโสยถาสพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัส สตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังชาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังภะลัง ถ้าอ้วนรู้จักไหมอีหน่อยปล่อยแอ ไม่รู้อีกไอ้กล้วยอธิบาย หัวเก่งรู้เรื่อง โคราชนะไม่รู้จักอีหน่อยปล่อย